สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2565 กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากปู่578 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ ตัวเลขของปู่578หลังจากที่ได้ปล่อยออกมาแล้วชุดหนึ่งนะคะสิมีการเพิ่มเติมหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเลขตัวใดบ่นะคะพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะ โอ้กราบนมัสการค่ะปู่โอ้มื้ออื่นน้องแม่สิมาจากสมเด็จบ่คะปู่
น้องแมวเฮ็ดเขาเจ้าน้องแมวไม่เฮ็ด
โอ้ ค่ะ
เฮ็ดน้องแมวนี่มันต้องมี อาศัยหนึ่งให้มีธูปของท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณนี่คือเป็นพญาผี
อืม
นะว่าง่ายๆก็คือ กลางคืนนี่เราสิเป็น กลางคืนเราสิเป็นพญาผีกลางเว้นสิเป็นเทพยมพบาลพวกนี้คือหัวหน้ายมพบาล ผู้เป็นหัวหน้าผี
ค่ะ
คือเขาเอิ่นว่ายมทูต
ค่ะ
สองงวดแล้วบ่ผิดจักงวดนี่งวดที่สามแต่ว่าที่เฮ็ดงวดนี่น้องแมวตัวนี้นี่มันสิเฮ็ดได้งวดที่สามงวดสุดท้ายออกไปมาก็เลยสิเอาน้องแมวเขาออกมาแต่สมเด็จเฮ็ดมื้ออื่นน้องนี่สิเอาเฮ็ดมื้อรุ่นงวดหน้าพอดีถึงวันพระเลยมื้ออื่นวันพระใหญ่งวดก่อนก็เฮ็ดวันพระ
แม่น ค่ะ อืม ค่ะปู่ โอ้ ค่ะ
มามันสิตรงกับเลขที่ให้ไปบ่
ค่ะปู่
เลขที่ ให้ไปนั่น คันบ่ทายผัดลดลงลดลงไหม
อ๋อ <laughs> ค่ะ อืมเน้น บน ล่างวิ่ง2ค่ะปู่
ตัวเด่นมันมีสองทาง
ค่ะปู่098กับ095สำหรับ ข้างบนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ100บน0
เลขมันมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ระวังเลข10ตัวดิ
ค่ะ
ระวังเลข10ตัวนี่มันสิเลข มัน ตัดเลขตัดบน
ค่ะ
ตัดบน1ตัดบน3ตัดบน4ตัดบน7 8906 6 5ผู้ใดโทรมาเนี่ย
มาครบบน
นี่เรามาควบบนมันเหลือเท่านี้
อืมแล้วหาตัว
อันนี้มาควบบนได้
ค่ะ
มีเท่านั้นล่ะ
ค่ะ มาครบบน
ตัดไปแล้วตัดบน1ตัดบน3ตัดบน4ตัดบน7
ค่ะ
เหลือ90258
อืมค่ะปู่
90258 9
90เหลือ2ตัวหนึ่ง
90
ขาด2ตัวหนึ่งปู่ค่ะ อืม
มาควบบน
มาครบบน
มีเท่านี้ มันแต่เบิ่งมันจะมาอยู่นี่เราเรียกบน
ค่ะ
ข้าง96ผมว่าได้96บ่เด่นเด่นสองตัวนี่
98กับ 95
เด่น 95 99 98ย่านตั้งแต่เลขออกของช่อง95ผ้าสูงก่อนนี่
อืมค่ะ ค่ะปู่
มังใส่95
โอ้มังใส่95บ่ค่ะปู่
มังใส่95เรื่องวันนี้นะ
จ้า
ที่ลงไปในคลิปของมาเฒ่าของประหารนั่น96อันมันบ่ได้มันก็บ่เด่นโดดบนมันไปแล้วแต่ว่าเลขมัน
ค่ะ
ไผ ก็กระดับตัวเก่า
ค่ะ
มืออื่นติดตาม น้องแมว
ค่ะ เพิ่นสิ
FC เดินทางมาจากอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ออกจากพุ่นตี 4จะมาหอดพี่ประมาณโมงหนึ่งกูก็จะเริ่มทำพิธีประมาณ3
อืม
โมงเช้า
ค่ะปู่
นะ ที่เฮ็ดมานั่น ลืมหยังติ ครูบาอาจารย์เพิ่นสั่งมาว่า อาจารย์เพิ่นก็เบิ่งในคลิปคือกัน
ค่ะ
เป็นหยังคือจังบ่ใส่ค่ายลืมใส่ค่าย2 งวดแล้วบ่ได้ใส่จักบาท แต่ว่าเลขมัน
อืม
นั่นเลยกลับตาลปัตรกัน
ค่ะ
บ่ใส่ค่ายจักบาทเลยตามที่จริงค่ายมันให้ลงเก้า จักบาทก็ได้แต่ว่าให้มันลงเก้า
อืมค่ะปู่
งวดนั้นมันได้990บ่ใส่ค่าย
ค่ะ
เลขมันก็เลยปินหัวขึ้นเห็นว่าออก 06บาทนี้งวดว่าหันได้750มันก็ถืออยู่แต่มันซ้ำกันอยู่คนละทาง
ค่ะ อ๋อค่ะ
คันใดใส่ค่ายนี่เลขมันเห็นตรงๆเลยนะเว้ย
ค่ะปู่
บัตร FC เพิ่นไปซื้อ7050ถือ70งวดก้อนนั่น9ปิ้นเป็นเลข6ออก60
ค่ะ
06 งวดนี้
โอ้ งวดก่อนปู่ให้660 พร้อมเด้
นั่นล่ะบ่ได้ใส่ค่ายเพิ่นว่าคือบ่ใส่ค่าย
ค่ะ
มันลืมเด้บ่เคยได้คิดพ้อเนาะ
โอ้ใส่เท่าใดก็ได้ให้ลงท้ายเก้านะปู่เนาะ
<laughs> บ่ได้ใส่ค่ายจักบาทเพิ่นว่าเป็นจังคือบ่ใส่ ผู้ว่าอาจารย์ที่เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาบอกใส่ค่ายไหม
ค่ะ
ใส่ค่ายย่างขี้ไล่คัน9 บาทก็ได้19 บาทก็ได้ ให้มันลงเก้าเท่าใดก็ได้
ค่ะ
นะว่ามืออื่นนี่ จะได้ บอก FC บอกโยมที่มามื้ออื่นนี่น้องแมวสองน้อง เพราะว่ามันจะไม่เฮ็ดของเพิ่นเท่ากันเพราะว่าน้องแมวของปูนที่ตัวเวทเอาไว้เท่ากันเฮ็ดได้สองงวด สิเอาน้องแมวเพิ่นเฮ็ด
ค่ะ
เพราะว่าธูปเดี๋ยวก็เตรียมไว้แล้ว
ค่ะ
ธูปท้าวเวสสุวรรณเหลืออันเดียว คันมันเบิดก็สิสั่งใหม่เพราะว่าสองงวดเฮ็ดสองงวดถึกเบิดเนาะ
ค่ะ อืม
ได้เลขน้องแมวเนาะ FC ก็ถึกทั้งบนทั้งล่างเมื่อวานนี่เพิ่นก็ทักมาอยู่
ค่ะ
ไม่ได้ดูเสียดายของปู่160เสียดายมาก ไม่ได้ดูเลยดูไม่ได้ดูคลิป
ค่ะ
นั่นล่ะคันมันพลาดไปมันเกิดเป็นแบบนั้นละบ่ได้เบิ่ง
ค่ะ
บัดนี้ผู้นึงเพิ่นข้างงานแต่งเพิ่นก็ถึกอยู่เพิ่นก็ น้ำจิตน้ำใจเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่นก็ให้มาอยู่เพิ่นว่าเพิ่นถึก
ค่ะ
บัดนี้ในกลุ่มของปู่จะบ่ลงกลุ่มดอกเอาลงเป็นแทรกมาส่วนตัวโลดบ่ลงกลุ่มให้
ค่ะ
อยากได้ก็คือแทรกส่วนตัวเพราะว่าเลขกันเดี๋ยวนี้มันเด่นตัวนี้นะ
จ้ะ ตัวไหนครับปู่ โอ้98 98กับ 95จ้า
เด่นตัวนี้ ศูนย์ละศูนย์
โอ้
เอาศูนย์ใส่หลักร้อยเบิ่งจะใส่ให้บัดนี้
0950 98เด้อพี่น้องเด้อ096 099
นี่งวดก่อนนี่ปูแต้มให้หนึ่งทั้งหน้าหนึ่งทั้งหน้าหนึ่งทั้งหน้า
ค่ะ โอ้
มันก็เข้าหนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้เอาศูนย์ใส่ให้หลักร้อย
โอ้บ่พอกันโดนล่ะก็สวยกว่าเก่าแท้
ว้าย ว้ายอย่ามา ค่ะ
ศูนย์หลักร้อยตัวเดียว
ศูนย์หลักร้อยตัวเดียวเนาะค่ะปูเนาะงวดนี้
เพราะว่าถ้ารอบมืออื่นเบิ่งว่าเลขน้องแมวมันจะได้ตัวไหนมันจะตรงกันกับตัวอยู่นี่บ่
จ้าปู
เลขน้องแมวกับคันน้ำมนต์ก็จะได้อยู่ประมาณเลขคันน้ำมนต์นี่ เลขออกประมาณอาทิตย์หนึ่ง มื้อนี้ก็วันที่7คันได้ก็คือประมาณวันที่10เลขคันน้ำมนต์
อ๋อค่ะปู
วันที่ 10วันที่9นี่ประมาณนี้
จ้า
แต่ว่าล่างนั้นฟันธงตัวนี้ล่ะ หางเดียว
92
มื้อวันพระพร้อมวันอังคารพร้อมพอดี
นั่นละนั่นละกะงวดก่อนก็เฮ็ดวัน งวดก่อนก็เฮ็ดวันพระนั่นละมันคือ8 คำ พากันไปต่อกันไปงวดนั้นก็ได้เฮ็ดวันพระ
เอาพี่น้องก็มาติดตามค่ะว่าติดตาม
ล่างนั่นฟันธงหางเดียว20ตัดออกแล้วบ่มีเอา9หลัก10ล่าง
โอ้20บ่มีบ่ครับปู
9 ตัวเดียว
เอา20บ่มีแล้วเด้อพี่น้องเด้อมีแต่92ตัวเดียว
บนวิ่ง9
จ้า
ถ้า20มันบ่เด่นเด่นล่างมันเด่น92นี่มันเด่นตัวนี้
เออ ค่ะ
เด่น92
ค่ะ
20มันบ่เด่นมันบ่ได้เข้าหลัก10
20นี่ตัดออกเลยป่ะปู่
หลัก ฮะ
20นี่ตัดออกเลย
บ่เอาตัวเดียวเนี่ยก็
เอาก็
ตัดทิ้งเลย
ตัวนี้บ่เอา
โอ้ตัวนี้บ่เอาแต่92นี่เด้อพี่น้องเด้อปู่แล้วตัด
ตัดแล้ว มันบ่ได้มีในหลัก10งวดก้อนเนี่ย หลัก10ล่าง792มันก็มาหลัก10 7 งวดนี้หลัก10ล่าง9
ค่ะ
4 7 4กระดับล่าง7กระดับล่างเหลือ9ตัวเดียว
เออค่ะ ล่างตัวเดียวเลยเด้อพี่น้อง92ปู่แล้วตัด20 เนาะ
ที่แน่ๆเราว่างนี่98นี่กับ95นี่เลขอยู่นี่
ค่ะ
รับรองบ่อั
ค่ะ
ดทุกงวดเลขตัวนี้
ค่ะ มาทุกงวดเนาะอันนี้เนาะ
85 95 มาตลอด
งวดนี้ละ30ที่ว่าดังๆเนี่ยเลขอหย่างสามสำนักงวดนี้ไปแล้วเนี่ยบ่มี
อืม
3003ดับบนดับล่าง
ค่ะ
ของกูสารคามก็แม่นตัวนี้ละไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ของกูสารคามเพิ่นก็เบิ่งคลิปคือกันเนี่ย
<laughs> เบิ่ง
เพิ่นก็เบิ่งคลิปคือกัน
<laughs>
นะว่าเลขน้องแมวคือกันเลย
เออน่ะ ค่ะบัว <laughs> จ้ะ
ไปทางใดกู
เอาปู่คะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
ไปทางใดเนาะคือบ่ใครเห็นหน้าเห็นหนวดแต่
เอาสรุปตัวเลขเมื่อนี้นะคะสำหรับตัวเลขบนนะคะบนวิ่ง9นะคะตัวเลขมี98 96 95 99นะคะปูเน้น2คู่นี่นะคะร้อยบนเป็นหลักศูนย์นะคะเป็น098 095 096 099นะคะสังเกตตัวที่ขีดเส้นใต้นะคะล่างวิ่ง2ตัวเลขมีคู่เดียวคือ92เฝ้าจังเลยพี่น้องปูเลยถอยรถออกนะคะเอาคลิปนี้มีเพียงสำนีเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ ปู่578แล้วสิถอยรถออกนะคะมันสิตามกันนะคะสวัสดีค่ะ